ใครโตมากับ Jurassic Park Jurassic World คลิปนี้มีเสียตังค์แน่นอน เพราะนี่คือโมเดลไดโนเสาร์ Plannosaurus Jurassic World มันไม่ใช่แค่โมเดลไดโนเสาร์ธรรมดา แต่มันคือของสะสมที่มีดีไซน์ที่ประกอบเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้กาว ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลย เริ่มจากเปิดกล่องเลยนี่ ตัว runner เนี่ยเขาก็แยกสีแยกแผงมาให้ด้วย detail เนี่ยสวยมาก แล้วก็ต่อได้แบบบิดชิมครีมจุ่มนมได้เลย บิดออกจากแผงได้ ไม่ต้องใช้คีม ทุกชิ้นคือ snap fit ประกอบประกบได้แบบเสียบเข้าไปเฉยๆได้เลย แล้วก็มันล็อกแน่นมากด้วย ถ้ากดแล้วไม่เข้าเนี่ยก็คือใส่ผิดด้านนะ ให้ดูคู่มือดีๆ แล้วก็ใส่ใหม่ อย่าฝืน ความเท่คือเราสามารถเลือกโชว์ได้แบบโครงกระดูกแบบนี้ก็ได้นะ เหมือนได้ศึกษาสรีระของไดโนเสาร์ตัวนี้ไปด้วยเลย แล้วถ้าเป็นโครงกระดูกแบบนี้ใครเป็นสายทำสีนะทำ weathering เก่าๆหน่อย เก็บเป็น museum ได้เลยอ่ะ หรือเราจะประกอบร่างเต็มใส่เนื้อหนังแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์มาติดอีก อันเนี้ยก็แล้วแต่คนชอบด้วย แต่เจเป็นสายทำสีนะ ก็เลยลองแวบไปพ่นสีมานิดหน่อย นี่สวยขึ้นเข้าไปอีก มันเหมาะมากเลยนะสำหรับการตั้งโชว์บนโต๊ะทำงานหรือว่าโซนสะสมแบบนี้ก็ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโมซาซอรัสสายลงน้ำเนี่ยก็ต้องชอบตัวนี้เลย เพราะนี่คือ big boss ทะเลลึก สวยมากเลยนะ detail เริ่มต่อเนี่ยจากโครงกระดูกเหมือนกัน ต่อไปเรื่อยๆนะ อันนี้ค่อนข้างต่อง่ายกว่า T-Rex เยอะเลย แล้วก็ประกอบเนื้อหนังเข้าไป ติดสติกเกอร์ปุ๊บออกมาเป็นปลาซาบะไม่ใช่โมซาซอรัสที่ต่อเสร็จเรียบร้อย แล้วเจก็ไปทำสีมาเหมือนกันนะพ่นสีที่ลายตัวเป็นสีท้องกับสีตัวเนี่ยให้กลืนๆกันเพื่อให้ดูสมจริง แล้วก็ paint ตา paint สีปาก ก็ออกมาสวยสมบูรณ์แบบ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เลยนะ งานออกแบบจากหนัง Jurassic World Rebirth คือเป๊ะทุกจุดแถมฐานเนี่ยก็มีโลโก้หนังด้วย จุดขยับเนี่ยก็สามารถขยับได้สบายๆเลยแบบนี้อ้าปากก็ได้ และ 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เลยนะ ใครเป็นสาวกไดโนเสาร์ไปจัดกันได้ จะเก็บแบบต่อดิบติดสติกเกอร์ หรือจริงจังทำสีสมจริงแบบเจก็ได้เหมือนกัน สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการได้เลย